สวัสดีครับ สาระพันคลิปนะครับมาดู เล็กๆน้อยๆจากรุ่นนี้นะครับยามาฮ่า หัวฉีดอีกรุ่นหนึ่งของยามาฮ่าสายพาน ยามาฮ่าอะไรเนี่ยครับ GT ตอนนี้ถอดออกมาเพื่อ เจ้าของรถเข้ามา service เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนนี้ทำให้มันติดแล้วก็มีเสียงดัง เติมน้ำมัน ถอดกรองอากาศมาทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนเอาให้ติดก่อนแล้วก็ฟังเสียงนะครับ ว่าเราจะ service อะไร เป็นหัวฉีดครับเปิดไฟ engine ติด ยามาฮ่าเขาจะ reset ด้วยตัวเองนะครับส่วนมาก ฟังเสียงได้ยินไหมครับ เสียงดังแบบนี้นะครับ ก็ เสียง เท่าที่สืบประวัติก็ถามเจ้าของรถนะครับก็บอกว่าน้ำมันเครื่องเคยแห้งนะครับ ตอนนี้เช็คระดับน้ำมันเครื่องก็โอเคมีเขาบอกว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนแล้วก็ ไม่ต้องไปยุ่งกับน้ำมันเครื่องก็ตรวจเช็คเฉยๆนะครับ ยามาฮ่าออกแบบมานะครับคอยหัวเทียนอยู่ตรงนี้นะครับ GT กล่องอยู่ตรงไหนนะครับ ปั๊มติ๊กอยู่ ก็ออกแบบ คนละอย่างกันนะครับ ปัญหาปั๊มติ๊กไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เป็นหัวฉีดชุดเดินลิ้นเร่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะถอด service mechanic นะครับด้าน mechanic ก็คือจะ ตั้งวาล์วนะครับ ก็คงได้ดูแค่ตั้งวาล์วนะครับเพราะว่า เครื่องยนต์ติดอยู่เสียงดัง กองแกงกองแกงนะครับเหมือนโซ่ลิ้นโซ่ลิ้นเป็นแบบ silent chain ก็ถ้าจะเปลี่ยนนี่ต้องผ่าเครื่องนะครับยามาฮ่า ก็คง service ได้แค่เช็คระยะห่างวาล์วนะครับ ท่านจะได้ดูว่าตั้งยังไงดู mark ดูยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะถอดฝาครอบวาล์วนะครับก่อนถอด นะครับมีสิ่งสกปรก ล้างเบนซินเป่าลมก่อนนะครับทำความสะอาดก่อนเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถอดเพื่อไม่ให้ เศษสิ่งสกปรกหล่นเข้าไปนะครับ กรองอากาศเดี๋ยวเสื้อหม้อกรองก็ต้องล้างเบนซินนะครับ เป่าทำความสะอาดก่อนที่จะประกอบนะครับ เป่ากรองให้ดีนะครับ อันไหนพอล้างได้ก็ล้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดแล้วก็ถอดแล้วก็เรามา เรียนรู้ตั้งวาล์วรุ่นนี้ดูนะครับ นะครับถอดฝาครอบวาล์วออกแล้วนะครับ ถอดฝา ครอบพัดลมนะครับ ครอบล้อแม่เหล็กนะครับล้อแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับ <coughs> ทีนี้ เราอยากรู้ว่าเครื่องยนต์หมุนด้านไหนให้ทำการ สตาร์ทคลิกสตาร์ทก็ได้นะครับ กดสตาร์ทก็ได้นะครับเพื่อหา ล้อแม่เหล็กมาอยู่ด้านนี้นะครับเครื่องยนต์หมุนด้านไหนจะได้หมุนถูกทางนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ โอเคหมุนไปถ้าหันหน้าเข้าหารถ เครื่องยนต์หมุนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับเอานาฬิกามาแปะไว้หมุนไปอย่างเงี้ยนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ มีบล็อกให้ขันเบอร์17นะครับล้อแม่เหล็กเหมือนกันนะครับกับค่าย Honda ก็มีแท็บ มีแท็บนะครับ แท็บที่จะตัดผ่าน pulser coil pulser coil อยู่ตรงนี้นะครับ มองเห็น เดี๋ยวไฟฉายส่องให้นะครับ มี mark ที่เสื้อ เห็นไหมครับผมเอาปากกาแต้มไว้แดงๆนะครับแหลมๆตรงนี้เราจะตั้งลูกสูบขึ้นสุดนะครับตั้ง mark ก็ด้วยการหมุนล้อแม่เหล็กด้วยบล็อกนะครับ หมุนไปในทิศทางเมื่อกี้นะครับอย่าลืมปิดกุญแจนะครับเดี๋ยวมีคนมากด หมุนไปด้านนี้นะครับ การหมุนเรา มือหนึ่งหมุนมือหนึ่งข้ามมาดูนะครับ มาดูวาล์วนะครับ วิธีการตั้งวาล์วนะครับ อันนี้ ID นะครับข้างบน มาจาก เป็น ID ไอเสียอยู่ข้างล่างนะครับ สีจังหวะดูดอัดระเบิดคายดูดก็คือ ID กดตัวก็คือเปิดวาล์วเปิดนะครับ วาล์วเปิดแล้วคืนตัวก็คือจังหวะดูดนะครับจังหวะต่อไปคือจังหวะอัดนะครับดูดอัดระเบิดคายนะครับ ดูดอัดเมื่อดูดแล้วก็เป็นจังหวะอัดเราจะตั้งในจังหวะอัดลูกสูบขึ้นสุด mark ตรงนะครับ เราก็จะดูวาล์วไอดียุบตัวก่อนนะครับแล้วก็คืนตัว อันนี้คือสิ้นสุดวัฏจักรจังหวะดูดนะครับต่อไปเป็นจังหวะอัดนั่นเองนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะหมุน เครื่องยนต์นะครับถอดหัวเทียนออกเพื่อลดกำลังอัดเนี่ยจะได้ง่ายกับการหมุนนะครับ สังเกตวาล์วไอดีจะยุบตัวนะครับยุบไปแล้วนะครับคืนตัวมาแล้ว ถ้าคืนตัวอย่างนี้กลับไปดูที่ล้อแม่เหล็กนะครับดู mark ผมเอาปากกาแต้มไว้เลยนะครับ ดู mark ให้ตรงนะครับ หมุนต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องไปดูวาล์วแล้วครับ จนกว่านี่ครับปากกาผมขีดไว้ที่ล้อแม่เหล็กแดงๆนะครับมันจะมีเส้นนะครับมองเห็นไหมครับ เป็นสนิม รุ่นนี้เขาตีเส้นมาเห็นไหมครับ ปากกาแดงๆผมขีด ให้ เพิ่มความชัดเจนเฉยๆสนิมนะครับ ก็หมุนให้ตรง mark นะครับ mark ที่ การ machine ที่เครื่องยนต์ที่แข้งนะครับ ตอนนี้ตรงแล้วครับแหลมๆนะครับติ่งแหลมๆตรงแล้ว นี่คือจังหวะที่ลูกสูบขึ้นสุดก็คือจังหวะอัดนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปขยับดูวาล์วนะครับ ขยับวาล์ว ID ก่อน โอ้โหดูสิครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะห่างขนาดนี้นะครับไม่รู้ไปทำยังไง ไอเสียเหมือนกันครับมันก็เลยดัง ประสิทธิภาพหายไปเยอะมากนะครับห่างเยอะมาก เราก็จะใช้ประแจนะครับ เบอร์อะไรครับเบอร์8หรือเบอร์9ยามาฮ่าจะเป็นเบอร์8นะครับ M8 8 มิลนะครับ คลายน็อตล็อกนะครับแล้วก็ปรับสกรูปรับนะครับเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้ปรับได้พร้อมกันทั้ง2วาล์วเลยนะครับ เอาคลายนะครับคลาย แล้วปรับเข้าไปนะครับ ID ชิดได้เลยนะครับ ไอเสียต้องเผื่อให้ห่างหน่อยนะครับ ทำไมมันห่างขนาดนี้นะครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเช็คอีกทีนะครับ โอ้โหน็อตล็อกแทบจะไม่เกาะเลยนะครับแสดงว่า เกิดปัญหาอะไร เป็นบอล กระเดื่องแบบบอลนะครับ แคมสึกเลยครับ น่าจะแคมสึกนะครับ เพราะว่ามันห่างเยอะผิดปกตินะครับ ก็เดี๋ยวตั้งไปก่อนนะครับ เอาที่ทำได้แล้วก็แจ้งนะครับ แจ้งเจ้าของรถเกิดจากน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ตั้งจนน็อตล็อกจะสุดเกลียวนะครับ เกือบไม่ถึง เกิดอะไรขึ้น ถึงห่างขนาดนี้เดี๋ยวต้องเช็คอีกรอบนึงนะครับ มาร์กตรงเฟืองโซ่ล้อลิ้นไม่มีให้ดูนะครับ ผมไฟฉายส่องดูแล้วไม่มีให้ดูนะครับ ก็คือมี mark ให้ดูที่เดียว mark T นะครับมีขีดเดียว แต่กระเดื่องห่างอย่างนี้เป็นที่น่าสงสัยต้องตรวจสอบอีกรอบนะครับโอเคอย่างน้อยๆท่านก็รู้วิธีการตั้งวาล์วนะครับแต่นี่มันผิดปกติเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับอันไหนสึกหรอมากก็จะแจ้งเจ้าของรถไปนะครับ ยังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าเจออย่างนี้ไม่ต้องนะครับดูก่อนนะครับอาจจะต้องมีอะไรสึกเราก็เปลี่ยนนะครับ น่า พอเป็นแนวทางนะครับสำหรับ ยามาฮ่า GT ถึงแม้ว่ามัน นานๆเจอทีนะครับ ยามาฮ่าหัวฉีดรุ่นนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ หากว่ามัน เนื้อบากก็แรงนะครับมีอะไรน่าสนใจก็จะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับไม่มีก็แล้วไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ